เคยสงสัยไหมคะทำไมคนคนหนึ่งถึงไม่ยอมเปิดใจทำไมคนคนหนึ่งถึงไม่ยอมพร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตหรือว่าคบเป็นแฟนสักที มีเหตุผลไม่ได้เยอะค่ะ แต่เหตุผลหลักๆโค้ชจะบอกดังนี้นะคะ ก่อนจะไปฟังฝากกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยค่ะ ข้อที่1เลย เขาเคยเจอเหตุการณ์ในความรักที่ มันรุนแรงอะอาจจะทำให้เขาหน้าแตกหน้าแหกนะคะ เขาก็เลยตั้งกำแพงให้กับตัวเองไว้สูง จนไม่กล้าที่จะเปิดรับใครเข้ามา ความรักครั้งนั้นมันอาจจะรุนแรงและสร้างความเจ็บปวด สร้างความอับอายให้กับเขาเยอะก็ได้ ถ้าเขาเป็นคนที่เน้นหน้าตาทางสังคมนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดรักใหม่เข้ามานั่นเอง ข้อที่2นะคะ เขาเป็นคนที่กลัวการผูกมัด หรือเป็นคนที่ไม่อยากมีพันธะ เรียกว่ายังอยากใช้ชีวิตหลั่นล้า แต่ ก็ยังอยากจะคุยกับใครอีก อยากจะคุยกับคนนั้น อยากจะคุยกับคนนี้ จึงไม่อยากจะผูกมัดตัวเองว่าให้คบกับใครจริงๆจังๆ แต่กับการที่เขาเป็นคนที่หลั่นล้า มันทำให้เขาได้มีอิสระ ได้คุยกับคนไปเรื่อย ใครรับได้ก็ได้ ใครรับไม่ได้ก็ไป แค่นั้นเอง ข้อที่3 เขาเป็นคนที่เลือกเยอะ คนที่เลือกเยอะนะคะ เรียกง่ายๆว่าคนนี้ก็คุย คนนั้นก็คุย คนนี้ก็คุย แต่ยังไม่คิดจะจริงจัง แต่ยังไม่คบกับใคร เพราะว่ากำลังดูๆอยู่ว่าจะเลือกใครดี คือเอาง่ายๆว่าเขายังไม่พึงพอใจกับสิ่งที่เขามี ดังนั้นคนประเภทนี้นะคะ เขาจะดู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 แล้วก็ดูไปเรื่อย จบจากคนนี้ก็มีคนใหม่เข้ามา เขาก็พร้อมที่จะศึกษาคนใหม่ แต่คนเก่าเขาก็ยังเก็บไว้คุยอยู่ ถ้าใครอยากคุยกับเขาก็อยู่รอคุย แต่ถ้าใครไม่พร้อมแล้วก็คือไป เพราะตัวเขาก็ ยังเป็นแบบนี้ค่ะ เรียกว่าประเภทที่เลือก ช่างเลือก แต่ทุกคนก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับคนประเภทนี้นะคะ คนประเภทนี้คือฉันจะเลือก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 ไปเรื่อยๆ ดังนั้นแทบจะไม่มีความพึงพอใจ หรือใครที่พอใจโดนใจกับเขาเลยสักที เพราะเขายังคงมองหาความรักความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะ การที่เขาไม่พร้อมที่จะคบคุณ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเขามีคนรักอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดปากอยากคบคุณ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะแสดงความรักออกมา เพราะเขามีคนที่พิเศษอยู่ในใจเขาแล้ว แต่ที่เขามาคุยกับคุณก็อาจจะเพราะความเหงา หรือเขาโดดเดี่ยวไม่มีอะไรทำแค่นั้นเอง แต่ทั้งหมดคือเขามีแฟนอยู่แล้วนั่นเองค่ะ